สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีและมือถือการผลิตชิป Snapdragon ตัวเรือธงรุ่นพิเศษให้กับ Qualcomm ด้วยตัวเอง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 ดัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ัก ห้วยตัวเองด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 ้วย ด้วยตัวเอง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 ด่า ห้วยตัวเองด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 ่า ห้วยตัวเองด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 อ